ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับคลิปนี้ พามาเบิ่ง งัวไทยครับเป็นงัวแม่ลูก สีแดงๆครับ แม่นี่ก็เคยถ่ายลงหลายคลิปอยู่ครับ กะส่วนมากก็ถ่ายแต่คลิปงัวเจ้าของนี่ครับ บ่ได้ไปถ่ายของผู้ใดมันไปยากมายากก็เลยบ่ได้ไปครับ ก็เลยเอาถ่ายงัวเจ้าของนี่นะครับ ให้เบิ่ง เบิ่งนี่ครับงัว แม่ลูกผู้นี่ โอ้ยแม่ลูกแม่ครับ เว้าผิดขอโทษขออภัยนำครับแม่ลูกแม่ แม่ลูกสองตัวนี่เพิ่งนำเข้ามาได้2 เดือนครับ เป็นแม่ลูกแม่ท้องว่างตะกี้เพิ่นว่า มันท้องเอา หมอมาซาวเบิ่งมันบ่ท้อง ก็เลยได้ราคาถูกแหน่อยู่ครับ นะครับแต่ว่าตอนนี้ ผมซื้อมาได้ประมาณ 2-3 มื้อผมก็ให้หมอมาฉีดยาบำรุงให้ครับกับยาถ่าย นี่ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นก็ผ่านได้ประมาณ2 รอบรอบหนึ่งนี่แหละครับ ประมาณรอบ ผ่านรอบมาแล้วรอบหนึ่งหรือ2 รอบหรือได้เดือนหนึ่งนี่แหละครับ เป็นงัวแม่ลูกแม่ นี่ครับ การเรียกซื้องัวนี่ก็คือ เอางัวที่เฮา มักแล้วก็ ราคาถูกครับถ้าเป็นมือใหม่เฮาต้องเอา มักแล้วก็ต้องถูกนำ มันจั่งสิมีกำไรครับ คือจั่งแม่นี่ก็30,000ครับแม่นี่ ซื้อมา30,000แม่ลูก 31,000 บาท รวมส่ง ซื้อมาจากอุบลราชธานีครับ นะครับ กับลูกนี่ก็ตะกี้ก็น้อยกว่านี้อยู่ครับ มีมาอยู่นี่แหละครับกินหญ้าเก่งครับแม่ลูกนี่ กินหญ้าเก่งเป็นแม่ลูกเล่ครับกินหญ้าโคตรเก่งเลยครับเบื้องหลังรถครับ เบื้องสันหลังรถครับนี่ กินแต่หญ้าครับบ่ได้ให้หัวอาหารบ่ได้ให้อิหยัง อ้วนบ่ครับพี่น้องอ้วนบ่ สุดยอดเลยนี่แหละครับตะกี้ นะผมอยากเลี้ยงตั้งแต่งัวงามครับตะกี้เลี้ยงงัวงาม จะเป็นงัว บามันลูกผสมงามๆซื้อมาแดงๆแดงจึ้งครึ่งหมดแล้วครับ เบิด200,000เลี้ยงขังคอกครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมา ขายขาดทุนครับเพราะว่าหนึ่ง สถานที่ก็บ่ได้แต่ว่าตอนนี้ผมมาเลี้ยงอยู่พี่สองผสมก็บ่ติดครับ สิไปซื้องัวแม่ลูกจังดีครับซื้องัวแม่ลูกแม่ลูกกับแม่สาวซื้อเบิดทุกแม่แหละครับเอาไปเอามาก็แม่ล่าสุดนี่แม่ใหญ่ครับแม่ล่าสุด ถ้าไปติดตามอยู่ในช่อง TikTok ผมก็จะเห็นอยู่ว่าเพราะว่ามันตาย ท้อง ออกก่อนบ่ได้ออกก่อนกำหนดหรอกครับหมอบ่มีความรู้ หมอนี่หมอที่รักษางัวฉีดงัวนี่ที่สมให้นี่บ่มีความรู้ น้ำคร่ำออกก่อนกำหนดนี่ไปดึง มดลูกบ่เปิดแล้วไปดึง ขางัวออกมาทำให้เฮ็ดให้แม่กับลูกตายเลยครับ ผมก็จนนอนบ่หลับ2มื้อ3มื้อกินข้าวก็บ่ได้ เสียดายแฮงงัวแม่นั่นก็เป็นราคาประมาณ ขาย 70,000 บ่อายไผครับแม่ท้องอะ แล้วก็ใหญ่ว่ามันยักษ์พุ่นล่ะครับเป็นอินโดบราซิลผสม ลูกผสมครับ โครงสร้างก็ใหญ่ซื้อมา 55,000 แม่ลูก เดี๋ยวขายลูกไป 32,000 ก็เหลืออยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทครับ เสียดายแฮงครับ เที่ยนี้ก็เลยว่า ผมขายลูกไปแล้วผมเลยซื้อแม่ขาวมาครับนี่ครับเห็นบ่ครับแม่ขาวๆนี่ ซื้อมาแม่ลูกเป็นแม่ลูกผู้ ซื้อมา 30,500 กะเลี้ยงมาได้5 เดือน แม่ท้องใกล้สิออกแล้วครับผมว่าเอาแม่นี่กับแม่ลูกมาอยู่เป็นหมู่แม่นั่น เอาไปเอามาฮอดมื้อแล้วออกบ่ได้ครับตายทั้งแม่ทั้งลูกโอ้ผมละเสียดายว่าซั่นนี่ ก็เลยหันว่ามาซื้องัวไทยดีกว่าครับเวลาขาดทุนเวลามีปัญหาอิหยังมันก็จะ บ่ลบทุนหลายครับ ตอนนี้สองแม่นี่ท้องเรียบร้อยแล้วครับนี่แม่ขาวก็ ผสมผ่านรอบมาได้3 เดือนละ3 เดือนกว่าแล้วครับเบิ่งครับอยู่นำกัน ความสูง สองแม่นี่ก็สูง120ครับ กำลังอ้วนกำลังเต็มครับ แม่แดงนี่ก็ผสมแล้วครับผสมแล้วซื้อมาได้ประมาณ2 เดือนกว่าๆเลี้ยงไปประมาณ20 มื้อเกือบเดือน เป็นสัตว์ก็เลยผสมให้แล้วก็ผ่านรอบมาแล้วครับนี่ครับ ลูกผลงานของลูก ผลงานลูกก็ให้ลูก สีแดง แต่ว่าเขาเจ้าสมมาเป็นน่าจะเป็นพ่อเล่บ้านๆ เพราะว่าบ่ออกเล่หลาย ออกเล่แต่ดังแต่หน้าตา นี่ครับ กินหญ้าเก่งครับงัวน้อยตัวนี้เป็นตัวแม่ ไปเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์ต่อไปครับ คันบ่ฮ้อนเงิน เบิ่งหน่อยครับ หลังเปเพียบครับนี่ อีก3 เดือนนี่ก็สิเป็นตัว 20,000 แล้วครับนี่ ก็จะได้ทุนแล้วนี่ ส่วนแม่ก็ท้องครับส่วนแม่ ก็ท้อง ท้องผ่านรอบซื่อๆครับบ่ทันได้มั่นใจปานใด จักสิ ได้ลูกบ่ก็อาจจะค้ำคูณอยู่ดอกครับเพราะว่า ผมน่าจะเหมาะกับงัวไทยมากกว่า งัวงามงัวใหญ่ เลี้ยงงัวใหญ่งัวงามโอ้ยผมละ เสียดายเงินครับพี่น้องเสียดายเงิน กว่าจะหาเงินได้ผมก็แฮงไปบ่ได้มาบ่ได้ กว่าจะหาเงินได้ก็ มาซื้องัวแต่ละตัว ไปยืม ธ.ก.ส. ธ.ก.ส. มาซื้อ พอได้เลี้ยง เอาไปเอามาก็มา งัวไทยนี่อาจจะลุอยู่ครับ มันก็ขึ้นเป็นบางคน คนเงินหลายก็สิเลี้ยงแบบเป็นงัวงาม เป็นงัวบราห์มันลูกผสม ซุมใหญ่ๆ สิงาม มันก็งามอยู่ครับ แต่ว่าคิดในแง่การเลี้ยงเอากำไรนี่ สู้ซุมนี้บ่ได้หรอกครับนี่ สู้ซุมนี้บ่ได้ เป็นหยังคือว่าสู้บ่ได้ คือซุมนี้มันสิ งัวไทยนี่มันสิราคาต่ำ เป็นราคาเบาๆ ไผก็ซื้อได้จั่งซี้ ก็โคมละ 30,000 หนึ่งเนาะ โคมละ 30,000 นี่ก็มาเลี้ยงนี่ คันบ่ขายจักเทื่อนี่ คันเป็นลูกแม่ ลูกแม่ ลูกแม่นี่ ห้วย เลี้ยงไปจัก 10 ปีนี่บ่อึดเป็นเสี่ยพู้นล่ะครับนี่ แต่ชีวิตประจำวันของเรามันต้องซื้ออยากซื้อกินครับ มันก็หมุนไปนำ ขายได้กำไรก็หมุน หาเบิ่งตัวใหม่ แต่ว่าส่วนมาก ถ้าเราขายไปแล้ว มันกำไรมันนี่ มันสิเบิดครับ เพราะว่าขายไปก็ใช้ แล้วก็กลับมาซื้อแบบเก่าบ่ได้ครับนี่ครับ อาจสิมาซื้อแบบเก่านี่มันก็หาซื้อยากอีหลีครับ คันบ่โดนๆ เห็นเทื่อ ซาผมเบิ่งในเฟซบุ๊ก ส่วนมากผมก็สิซื้อในเฟซบุ๊กครับ งัวไทย รับประกัน ก็คอยสอบถามเจ้าของงัวผู้เพิ่นสิขายครับ นี่ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีสาระอิหยังหรอกครับ ก็พามาเบิ่งงัวยามมื้อแลงครับ ใกล้ค่ำละ บ่ค่อยได้เห็นหุงปานใดแล้วครับบัดนี้ นี่ครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องยูทูบหนุ่มรถเข็นนำครับ เดี๋ยวอีกจัก 2-3 มื้อ หรือว่าอีกจักมื้อใดครับ มื้อใดว่างๆ นะครับ มื้อใดไปง่ายมาง่าย ไปคล่อง ผมจะไปถ่ายพ่อพันธุ์ เห็นหมอติ๋มเพิ่นได้พ่อพันธุ์มาใหม่ครับ เนื้อหนังดี แดงจึ่งขึ่งครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งครับ แล้วก็มีแม่บอก เพิ่นมีแม่บอก แม่งามๆ มีหนอกใหญ่ๆ ครับ ไผมักงัวงาม เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ครับ บ่มื้ออื่นก็มื้อฮือไปนี่แหละครับ หลังจากลงคลิปนี้แล้ว แล้วจะไปถ่ายเบิ่ง คันเพิ่นบ่ขายก่อนครับ เพิ่นก็เป็นนายฮ้อยคือกันนะครับ เอา ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม